ต่อมาจะอธิบายเรื่อง อริยสัจจะสี่ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนะฮะ แต่ละตัวจะมีอยู่3อย่างมีสัจจญาณญาณก็คือปัญญานะปัญญาอย่างรู้ว่าทุกขอริยสัจจะคืออะไร แล้วกิจญาณคือ รู้กิจของเขาด้วยว่า เราควรทำอย่างไรอันนี้ก็บอกกิจญาณแปลว่ากำหนดรู้นะกำหนดรู้ แล้วก็ในขณะกำหนดรู้เราเห็นแจ้งจริงอย่างไรแล้วเป็นกตญาณญาณที่ รู้เกิดจากการปฏิบัติเขาเรียกกตญาณเนี่ยเราก็รู้แล้ว ต่อมาสมุทัยเนี่ยสัจจญาณ สัจจญาณ ปัญญาเห็นว่าเหตุแห่งทุกข์ที่แท้จริงคือตัวโลภะเนี่ยฮะ เนี่ยเป็นต้นเหตุที่แท้จริงเนี่ยเป็น สัจจญาณ กิจญาณก็คือว่า เราต้องละโลภะให้ได้เนี่ยอันนี้เป็นปัญญาที่เกิดจากการปฏิบัติรู้เลยว่ากิจถ้าเราไม่ปฏิบัติเนี่ยมันจะ ละตัวนี้ไม่ได้ เราก็ลงมือปฏิบัติ ขนาดลงมือปฏิบัติเรียกกิจญาณ พอปฏิบัติรู้แล้วเขาเรียกกตญาณอันนี้ปฏิบัติว่ารู้แล้วเราก็ละได้แล้ว ส่วน นิโรธะเนี่ยฮะ นิโรธะเนี่ย เราก็รู้ว่า สัจจญาณปัญญารู้ตามความเป็นจริงว่านิโรธสัจจะนี่มันตัวดับทุกข์ นะฮะ ตัวดับทุกข์ แล้วเรารู้ว่าเป็นตัวดับทุกข์เราทำยังไงเฮ้ยเราควรไปปฏิบัติทำให้แจ้ง ในขณะที่เราปฏิบัติแล้วก็ทำให้แจ้งนี่เขาเรียก กิจญาณ พอเราทำให้แจ้งแล้ว พอเราทำให้แจ้งตัวเห็นแจ้งเนี่ยทำให้แจ้งเกิดความชำนาญแล้วนั่นน่ะ เป็นกตญาณ นะเรียกทำให้แจ้งแล้ว ต่อมา มรรคเนี่ย ก็มีสามอีกเหมือนกัน สัจจญาณก็รู้ว่ามรรคเป็นทางเดิน นะฮะ มรรคเนี่ยมันควรเจริญ เป็นตัวกำหนด นะฮะเป็นทางเดินเจริญแห่งสติวิริยะอาตาปีสติมาสัมปชาโน นะฮะควรเจริญ กิจญาณเราก็ต้องไปเจริญแล้วไป เราก็ต้องไปปฏิบัติต้องทำให้เขาเจริญขึ้น ส่วนกัตตญาณเราก็เจริญแล้ว นะฮะเราก็ทำให้เจริญแล้วฉะนั้นพอพูดถึงมรรคนี่มันแปลกอยู่เราต้องเอา มรรคแปดมารวมกันมีศีลสมาธิปัญญาเนี่ย พอพูดรวมกันเสร็จเรียบร้อยมันก็เจริญมรรคกำหนดรู้ทุกข์ละสมุทัยแจ้งนิโรธเนี่ยสำคัญนะฮะ เจริญมรรค กำหนดรู้ทุกข์ละสมุทัยแจ้งนิโรธ เห็นไหมแต่เวลาพูดทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคแต่เวลาภาคปฏิบัติเนี่ยมันต้องเจริญมรรคกำหนดรู้ทุกข์ละสมุทัยแจ้งนิโรธ รายละเอียดอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวจะพูดให้ฟังทีหลังเจริญพร